อหังภันเตสัมภหุลานานาวุถุกายโยปาจิตยาโยอาปัตโยอาปันโนตาปฏิเทเสมิ
และตราบใดจิตใจยังไม่หลุดจากอำนาจกิเลส ย่อมพลาดพลั้ง
Pasi auso.
อามะภันเตปัสสามิ
ล่วงเกินพระวินัย
Iting auso sang
พระพุทธเจ้าท่าน
สาธุสุโธภันเต
ฝากไว้ก่อนจะปรินิพพานว่า ธรรมะและวินัยนั้นจะเป็นตัวแทนของเราตถาคตในการล่วงไปแห่งเรา เพราะฉะนั้นเราจะเอาแต่ธรรมะไม่ได้ เราต้องเคารพพระวินัยด้วย เพราะฉะนั้นธรรมะคือคำสอน พระวินัยคือข้อบังคับ
อหังภันเตสัมภหุลานานาวุถุกายโยปาจิตยาโยอาปัตโยอาปันโนตาปฏิเทเสมิ
พระพุทธองค์ ทรงรู้แจ้งความเป็นปุถุชน จึงบัญญัติพระวินัยให้มีทั้งบท
Pasasi auso.
อามะภันเตปัสสามิ
ลงโทษ และการแสดง ความผิด
Iting auso sang leyase.
เรียกว่า
สาธุสุโธภันเตสังริสามิสาธุสุโธภันเตสังริ
ปลงอาบัติ
พอเราผิดแล้วเราก็ต้องแก้ไข
สามิสาธุสุโธภันเตสังริสามิ
ท่านจึงเปิดช่องทางให้ ประมาณประจานตัวเองหรือเปิดเผยความผิด กลายเป็นคนที่รู้จักผิดก็ต้องรู้จักแก้ไข เป็นการลดอัตตาด้วยเป็นการ
สุโธภันเตสังริสามิสาธุสุโธภันเตสังริสามิสาธุ
โปร่งใสสะอาดด้วย เป็นพื้นฐานในการประพฤติปฏิบัติต่อไป
สังริสามิ อหังภันเตสัมภุลาทุภาสิตาโยอาปติโยอาปันโนตาปฏิเทเสมิ
Pasi auso.
อามะภันเตปัสสามิ
Iting auso sang leyase.
สาธุสุโธภันเตสังริสามิสาธุสุโธภันเตสังริสา
Sa thu
มิสาธุสุโธภันเตสังริสามิ
sa thu sa thu.
ท่ามกลางคืนวันที่ผันผ่าน ฤดูกาลผ่านพ้น หมุนวนเป็นวัฏจักร จาก7 พรรษาก้าวสู่8 พรรษา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อัตตาฮเวชิตังสโย สิ่งที่ชนะได้ยากที่สุดคือตัวเราเอง ลดความอยากของตัวเอง นั่นแหละยากที่สุด การฝึกภิกษุรูปหนึ่งเปรียบดังโยนใบไม้ลงไปในลำธาร ไหลตามกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก ถ้าไม่เน่าหรือติดค้างริมตลิ่งเสียก่อน จะต้องไหลจนสุดทางนั่นคือทะเล ไม่มีวิธีการอื่นนอกจากฝืนทำสวนกระแส เพราะความไม่คุ้น เราจึงมีความกลัวเกิดขึ้น เราไปอยู่ท่ามกลางความมืด เรากลัว แต่เมื่ออยู่บ่อยๆเราคุ้นเคยเป็นคนมีสติดี ฝึกระลึกถึงความตายบ่อยๆ พอถึงช่วงเวลานั้นจริงๆเราไม่รู้สึกกลัว ความอยาก ความยึดติดถือมั่นก็เช่นกัน
นี่หายอยากอีกอย่างเนี่ย
<laughs> ตอนนี้หายยากแล้วครับพ่อ
นะ หายอยากได้เลย
ครับก็
จะไปได้ไปได้เนี่ยถ้าไปได้ไปต้องตั้งใจนะ ต้องตั้งใจต้องขยัน
ครับ
ต้องอดทน
ครับ
เมื่อเจออุปสรรคแล้วก็ต้องหนักแน่น
แต่หลวงพ่อก็เห็นว่าสมควรไปแต่การไปนั้นข้อวัดปฏิบัติของเรานั้นต้องรักษาเอาไว้ตามพุทธบัญญัตินั่นแหละพระธรรมวินัยต้องปฏิบัติให้เคร่งถึงจะ ได้ดีนะต้องระมัดระวัง
ครับขอโอกาสหลวงพ่อเกล้ากระผมว่าจะมาขอโอกาสปลีกวิเวกไปธุดงค์ครับผม
ถ้าหากว่าไปดีตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสอนของพุทธะได้ศึกษาดีแล้ว ก็ไปได้เกิดประโยชน์ ผมก็อนุโมทนา
สิ้นฤดูเข้าพรรษา ภิกษุผู้มีคุณสมบัติแห่งสมณะครบถ้วน กราบลาครูอาจารย์จาริกธุดงค์สู่ป่าเขา โดยยึดหลักธุดงควัตร 13 หรือข้อปฏิบัติพิเศษ เพื่อเป็นแนวทางกำจัดกิเลสอย่างเข้มงวด
ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้แบบนี้ครับหลวงพ่อก็คือว่าจะไม่ขึ้นรถครับ ไม่ขึ้นรถถึงจะเจ็บก็ไม่ขึ้นรถครับผม ไม่รับปัจจัยไม่รับเงินและทองครับ จะฉันครั้งเดียวครับฉันอาสนะเดียวลุกแล้วจากที่แล้วก็จะไม่ฉันอีกครับผมรับเฉพาะอาหารที่ได้จากบิณฑบาตเท่านั้นครับหลวงพ่อ
ถืออยู่ป่าเป็นวัด ความวิเวกเหมาะสำหรับบำเพ็ญภาวนาเพื่อแสวงหาอิสระธรรม ดังวิสุทธิมรรคกล่าวไว้ พยัคฆ์ร้ายซุ่มซ่อนในป่า ดักจับหมูเนื้อเป็นอาหารฉันใด ภิกษุผู้มีปัญญารู้แจ้ง ย่อมสู่ป่าแสวงหาอรหัตผลฉันนั้น
อันดับแรกต้องทำความเข้าใจก่อนมันคือข้อปฏิบัติอยู่ในวัดก็ธุดงค์ได้ แต่การอยู่ในวัดเราเจอความง่ายเราอยากได้ร้อนก็ได้ร้อนอยากได้เย็นก็ได้เย็น ได้ช้าก็ช้าเร็วก็เร็ว แต่ไปที่นู่นมันตรงกันข้าม แต่ทุกอย่างที่เราทำทั้งหมดตั้งแต่ตื่นนอนตื่นจนหลับอ่ะ มันใช้เป็นการปฏิบัติได้หมดเลย แต่อย่างหนึ่งที่เรา ต้องใส่ไปก็คือสติ เพราะเราไม่ใส่สติไปทุกกิจกรรมนั้นไม่ใช่การปฏิบัติ
ไม่ว่าจาริกกี่หมื่นกี่พันกิโลเมตร พระธุดงค์จะพกผ้าบังสุกุล และใช้ผ้าแค่3 ผืนเท่านั้น โดยถืออยู่โคนไม้เป็นวัด ไม่ต่างจากนกอาศัยต้นไม้ในผืนป่าเป็นที่พำนักหลับนอน มีเพียงปีกติดตัวพร้อมโบยบินสู่โลกกว้าง
เท้าแตก เจอแน่นอนอดอาหารเจอแน่นอน เดินจนค่ำเจอแน่นอน เดินคิดว่าจะถึงแล้วก็ต้องไปอีกเจอแน่นอน
โอ้โหสนจริงแน่
เท้าแตก เท้าแล้วก็ต้องกระเพกกระเพกไปเป็น 10-20 กิโลเจอแน่นอน
เข้าป่าทีไรเตะหินทุกทีเลย
จาริกรอนแรมสู่สถานที่สงบ งดเว้นที่พักสุขสบาย เป็นสภาวะที่เบาสบาย ปราศจากห่วงกังวล สิ้นการดิ้นรนแสวงหา ไร้ข้อผูกมัดกับสิ่งใด
การอยู่อย่างมักน้อยสันโดษมันทำให้เราง่ายต่อการเป็นอยู่ จะมีเยอะ ก็เราก็ไม่รู้สึกอะไร จะมีน้อยเราก็ไม่รู้สึกอะไร เราสามารถอยู่ได้ทั้งที่ที่มันดีที่สุด โรงแรมก็ได้ เขาจะจัดให้เราอยู่ยังไงก็ได้ หรือวันนี้เราอยู่ข้างถนนก็ได้
ธุดงควัตรทำให้ลดเงื่อนไขในชีวิต พร้อมเผชิญหน้ากับทุกบททดสอบอย่างไม่กลิ่งเกรง